แต่ว่าพี่มี passive นะ passive พี่ถ้าถ้าพี่ตายท็อปตายด้วย
พอแล้วพี่
โอ้ไอวิ่งวิ่งทำไม
จบเถอะหัวผมจะระเบิดแล้ว
พี่จะทำคลิปแบบไอ้ตอนแรกอ่ะคือพี่สู้กับไอ้ย่าแล้วไง แล้วพี่ชนะ แล้วก็พี่จะทำคลิปว่าเออสู้กับเองอีก แล้วพี่ชนะ get ปะโอเคไหมท็อป
โอเคพี่โอเค
เข้าใจใช่ไหม
โอเคพี่
แต่ว่าเองเล่นเล่นเต็มที่เลยเล่นเต็มที่เลย
อ๋อแพ้ชนะก็เอาลงใช่ไหม
เอา
ใช่วัดฝีมือ
หมายถึงพี่นะหมายถึงพี่นะ
เอาลงเอาลงแบบเต็มที่เลย เองเล่นเต็มที่เลย
ได้
ใช่
เออตัวอะไรก็ได้แล้วแต่มึงเลยท็อปเพราะถึงยังไงพี่ก็มั่นใจว่าพี่ชนะท็อปอยู่แล้วเว้ย
เอาอะเอาอะ
เออระดับพี่โอ้กูจะแพ้ท็อปได้ไงมันเป็นไปไม่ได้ท็อปมัน
ไม่แกล้งผมนะไม่ได้แกล้งผม
แกล้งอะไรมึงอีกโอ้มึงโอ้มีแต่คนอุบาทแบบไอ้ย่าเท่านั้นแหละทำแบบนั้นล่ะ
อะไรมาไหมเนี่ย
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมก้นลายทีวีวันนี้เราจะมาแกล้ง cosmo x2 กันนะหรือว่า
เอาปอนไอปอนเสร็จยังเสร็จแล้วบอกด้วย
ไอท็อปเนี่ยเห็นไหมผมคลิปล่าสุดนะเดี๋ยวผมขึ้นไว้มุมบนนะ
หนึ่งหนึ่งทำไมพี่พี่ไอ
ไอท็อปอ่ะ
ไป
มันแปลกๆนะเนี่ย
มันแกล้งเพื่อนผมมันแกล้งชนาโดยที่มันดึงผู้หญิงเข้ามาแล้วมันรุมเพื่อนผม
เข้าน้ำก่อน
แต่วันเนี้ยผมจะจัดสามต่อหนึ่ง
แล้วย่าไปไหน
ท็อปพร้อมยังน้องชาย
พร้อมพี่พร้อม
มึงเข้าเกมยังไงท็อป
เข้าแล้วพี่เข้าแล้ว
โอเคเดี๋ยว
อปอนมึงแชร์แชร์สกรีนมาด้วยกูจะจะนั่งดู
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ไลฟ์สดให้พี่ชนาพวกนี้ มึงพูดนะท็อปมึงโอเคโอเคมึงพูดนะท็อปอย่าเงียบนะ
ฮัลโหลถ้ามีอะไรเรียกนะ
โอเคพี่
โอเคได้สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมโอ้ตุ๊ด วันนี้ผมจะมาหนึ่งหนึ่ง โอ้เงียบก่อนเงียบก่อนเปิดคลิปวันนี้ผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับ cosmo x2 นะครับคือเหมือนน้องเขาแบบห้าวอะครับจากช่องของย่าตาลีบันเขาแบบสู้คนมากเลยมันบอกว่า ไม่มีใครเคยแบบล้มมันได้อะมันพูดอย่างนั้น
พี่เขาแกล้งผมไม่ได้หรอก
จริงเหรอ
ผมผมแค่แกล้งโง่ไปนั่นแหละ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อ
กูอ่ะกูคิดมาตลอดไงกูคิดแทนคนดูว่าเออไอ้ท็อปมันคงจะโดนแกล้งตลอดแหละที่จริงมันแกล้งโง่ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
เออท็อปแกล้งโง่
เข้าใจอยู่แล้วพี่
มันไม่ได้โง่จริงสักหน่อยคนดูก็ไปพิมพ์ว่ามันโง่
ใช่ใช่พี่ใช่
มามามาท็อปเข้ามาห้องเจ็ดสองเจ็ดห้านะท็อปนะ
โอเคพี่
โอเคเข้ามาเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว
เอ้ยโอ้ท็อปไม่ไม่ไม่เพื่อน มึงเมื่อวานมึงทำอะไรกับเพื่อนกูไว้ท็อป มึงทำอะไร
แล้ว
มึงทำอะไรเพื่อนกู
เดี๋ยว มึง
กูจำได้
ว่า
รอเวลา
นะ
แปลก
กูนานและไอ้ท็อปไอ้ห่า
กูจำได้นะเมื่อวานมึงทำอะไรเพื่อนกูอ่ะ จำได้นะ
ๆเฮ้ยเขาก็เอาผมไม่อยู่หรอก
ภาษาคนเอาไม่อยู่อ่ะ
จำได้นะเมื่อวานมึงทำอะไรเพื่อนกูอ่ะท็อป
ไอ้ ต้องมันต้องคิดเอาตัวแบบโหดโหดสัสๆอะที่เอาสามหนึ่ง
อ้าวมาดูกันตัวโหดของมันมาดูกัน กูจะตบไปขี้แตกเลยเด็กคนนี้
โอเค
เมื่อวานมึงมึงเมื่อวานมันหลอกเพื่อนกูไปให้สาวรุม
บอลบอลหยิบตัวบอลหนึ่งหนึ่งเฮ้ยบอลหยิบตัวหนึ่งหนึ่งเราเราเราไม่เรายืนดูไง
เออบุ๊
โอเคพี่
มีแต่คนยืนดูทั้งนั้นแหละพี่พี่ไม่เคยทำแบบนั้นกับน้องหรอก โอ้กูไม่เคยคิดจะทำอะไรมึงเลย
ไว้ใจยากเลย
เออกูไม่ทำมึงแค่แค่เชิญมันมาแบบว่ามาดูเฉยๆให้ดูว่าเออหนึ่งหนึ่งเป็น
โอ้คิริโตะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกูเกมไม่เข้า
ไอ้สวยสวยเอาเร็วสองแล้วเร็วสองแล้ว
เฮ้ย เน็ตหลุด
ไม
เอาเฮีย่ เอาหลุดจริง
เออ
สงสัยเป็นบารมีที่ผมทำมา
เอาหลุด
เออ
เอาอีหลุดเอาอีหลุด What the fuck เอาเฮีย โอ้ทุกคนดูดิไอ้เหี้ยแกล้งไอ้ท็อปมันโปรไอ้สัตว์โปรเมื่อกี้โปร
เออ
กูต่อให้ก่อนกูต่อให้สองต่อหนึ่งไปก่อน
พี่สามหนึ่งก็ผมไม่ลงจริง
Two thousand years later.
กูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วหลังจากที่กูลงหลุมดำไปนานโอ้ท็อปโอ้ย
เออ
เออ
มันจะเอาล้อเลี้ยวแบบว่าเปิด ulti ใส่เราเว้ย มันวางไว้แผนมันวางไว้อ่า
ค้างค้างค้าง
เออมันเป็นแค่คำพูดของมึงค้างค้างค้างกูจำได้คลิปล่าสุดมึงรุมเพื่อนกู
เอาบอลบอลสู้สู้เลนสู้เลนู
มึงรุมเพื่อนก
เรายืนดูเรายืนดู
มึงรุมเพื่อนกู
แป๊บนึงพี่มานาผมหมดแป๊บนึง
อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยชนะชนะยืนดูนะ ชนะมายืนดูตรงนี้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 
ครับผม ยืนดูอยู่แล้ว
เออ พี่แค่ชนะมันเข้ามาเฉยๆท็อปใครจะแกล้งน้องได้ลงคอ
เดี๋ยวเดี๋ยวสาม
<laughs>
บางคีฟบางคีฟ
ล้อมแล้วล้อม
เมื่อกี้พี่ดันคีปเมื่อ
โอ้โห
โอ้ โอ้เมื่อ
เฮ้ยพี่เป็นคนดีเห็นไหม
เอามาดิครับ
เออพี่เป็นคนดีอ่ะพี่อยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมคนดี
ตายหนึ่ง
เมื่อกี้พี่ดัน
เดี๋ยว
ไปบัดบัด
คีป
อย่าให้มันได้กลับอย่าให้มันได้กลับ
อย่าให้มันได้กลับ
อย่าให้มันได้กลับ
โอ้โห
เรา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 แค่ยืนดูรีสกอร์ไงให้มันเท่าเท่ากันอ่ะ
เออรีรีแบบว่าให้ตะกอพี่กับพี่กับคอสโมเท่ากันไงเดี๋ยวมันเล่นยากถ้ามันไม่เท่าอ่ะ เมื่อเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้พี่
แล้วผมจะได้จริงไงเมื่อกี้ผม
เมื่อกี้แบบบอทเล่นก่อนไม่ใช่พี่เล่นบอทบอท
คนดี
โอ้พวกมึงอย่าเข้ามานะกูจะหนึ่งหนึ่งกับน้องมันนะมึงมาชมอย่างเดียวนะ
ใช่เหรอใช่ เอฟพี
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่มันมันเข้ามาชมเฉยๆมึงก็กูตกใจไปได้
บัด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  ตามไปพี่
เออพี่ตายแล้วนะ
อ่ะอย่าจับอย่าจับอย่า
โอ้โอ้ มันไม่ใช่แล้วพี่
เฮ้ยเขาเขาเรียกว่าเคลียร์สกอร์เขาเรียกว่าเคลียร์สกอร์ get ปะ
เฮ้ยทำไมท็อปท็อปท็อปฆ่าพี่ปอไม่ได้แลกกันหนึ่งหนึ่งตลอดเลยอะท็อป
เนี่ย
เออโอ้อย่างโหดอะครับคุณผู้ชมไอยอนมันมี skill พิเศษนะพอเราโดนฆ่าอะไรแบบ skill มันจะสะท้อนกลับก็คือฝ่ายตรงข้ามจะตายด้วย เออพี่ตายแล้วนะ
อ่ะอย่าจับอย่าจับอย่า
โอ้โอ้ มันไม่ใช่แล้วพี่
โอ้ท็อปจริงจังหน่อยไม่เล่นไม่เล่นหนูจริงจังหน่อย
ผมสุดๆเลยเนี่ย
โอ้
บอลออกธนูตัดเลือดอะบอลธนูตัดเลือดอะ
ตายพี่ได้
โอ้ยเจ็บเจ็บจังเจ็บจังเลยโอ้ยเจ็บเจ็บ
ไปไหนครับ
อ่ะ ไม่พี่มาตรงเนี้ย
อันติมาหากูนะเดี๋ยวกูพาไป
อืมได้เลยไป
เอาไม่ตาย
เรียบเลย
ไอ้ อ้าว เอาเกิน
พี่บอกแล้วอย่าให้ passive พี่ทำงานท็อปมันเล่นยากเกมนี้ เมื่อวานมึงทำอะไรมึงเอามังกรกี่ตัวมึงเอามังกรกี่ตัวเมื่อวาน ชนะมันเอามังกรมึงกี่ตัว
หนึ่งตัวแต่กูแถม
เออเมื่อวานพาหญิงมาตีเพื่อนกูไอ้ท็อป คิดเดี๋ยวนี้หัดหัดหัดแก้แค้นหัดล้างแค้นพี่พี่อยู่หน้าป้อมเลยขอแค่มึงเดินมากูก็โผล่เลยตานี้จริงๆหนึ่งหนึ่งจริงๆเดินมา มามา
เอามากลับบ้านดิ
อ่าโอเคได้ฮิวแล้วมาเออมึง
ตายนะตายนะ
เออมึงเข้ามา เข้ามาเออ
ไอ้ปอด
เข้ามาเออมึงเข้ามา
มึงไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
มึงเข้ามา
มันมาแล้ว
เข้ามา เข้าบ้านเข้าบ้าน
มันมา
เข้าบ้านเลยไม่ออกเข้าบ้านเลย
มึงดูมันเดินเรื่อยดูที่มันจะกลับกันยังไง
โอ้พี่ทีกลับบ้านโอ้โหโอ้ท็อปโยนท็อปโยนอ่ะ
ไหนพี่ว่าหนึ่งหนึ่งพี่มันไม่ใช่หนึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
เอา ก็หนึ่งหนึ่งเห็นไหมพี่กับท็อปหนึ่งหนึ่งเลยเมื่อกี้ไม่มีใครมายุ่งเลย
เออก็หนึ่งตลอด
เอ้า ใครเข้าเมื่อกี้ใครเข้าไม่มีไม่มีใครเข้าเลย
ใช่เหรอพี่
จริงจริงไม่มีใครเข้าเลยโอ้ใครจะทำอะไรมึงท็อปมีพี่อยู่ทั้งคน หน้าบ้านเหมือนเดิมไอ้พวกนี้พี่บอกเลยว่ามันอยู่ป่าบนแต่มันจะไม่ลงมา หนึ่ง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 แบบเปิดคลิปหน่อยเปิดคลิปแบบแบบ intro อะ get ปะ
ได้ได้พี่ได้ได้ได้
เออ เข้ามาเข้ามาเข้ามา เออไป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 
เฮ้ยเฮ้ย
ไป มาดีมาดี
พี่โมพี่ก็มาดี
ก็มาดี
ยืนมองยืนมองยืนมอง
เอามาดีเออมาดีมาดี
มาดิครับ เฮ้ยเกิน
มา มาดี
ให้สามเลยสามเลย
เออให้สาม
เออให้สามนะ
เราเรามีมนุษยธรรมพอ
ให้สาม หมดให้หมด
<laughs> ยัง
อ้าว โอ้
สาม
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งจบเลี้ยงเด็กไปก่อนเลี้ยงเด็กไปก่อนเด็กมันกำลังหิวข้าว
จบเถอะบอลผมจะระเบิดแล้ว
โอ้โห
อืม
หนึ่งหนึ่งอีกไหมท็อปแต่ว่าพี่มี passive นะ passive พี่ถ้าถ้าพี่ตายท็อปตายด้วย
พอแล้วพี่ โอ้มาสิบโหดเกิน
<laughs> ก็ท็อปต้องหนึ่งหนึ่งแม่พี่ตายไง
เดี๋ยวผมอัดไฮไลท์แป๊บนึง
อ่าได้
ได้แน่ได้แน่
ได้อ่าได้ได้อัดไปเลยท็อปอัดไปเลยไฮไลท์อัดไปเลย อัดไปเลย
พี่พี่เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเกินกดเกิน
เอาไม่เกี่ยวนะ
ไอ้บอล
คลิปตีนะ
บอลมึงเหี้ย
คลิปตีนะไม่เกี่ยวกับกูนะนั่นน่ะคลิปตีแตกนะแตกนะทำไม่กันแตกนะนั่นน่ะ แตกนะน่ะ
เออได้นะได้นะพี่
แตกนะแตกนะท็อป
พี่ผมตันแล้ว
บอลออกออกออกกูขอหนึ่งหนึ่งขอหนึ่งหนึ่งเองกูอยากลองหนึ่ง
เอามา อ่ามามามากูส่งพนักงานหนึ่งหนึ่งกันไปไปไป
พนักงานหนึ่งหนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่งจริงไม่ใช่พี่เป็นชนะรอบนี้ อ่าเดี๋ยวพี่พี่พี่ขอมาดูนะอย่าใช้ skill ใส่กูนะพี่มาดูเฉยๆนะ พี่มาดูเฉยๆนะท็อป
เฮ้ยเกิน เกิน โอ้โห ตัวเดียวก็ยากแล้ว
อ่าอ่าพี่ไม่แกล้งแล้วรอบนี้ขอแบบหนึ่งหนึ่งกับชนะเลยพี่อยากทดสอบไงว่าเออเราเรื่องถ้าไม่มีตัดเลือดนี่มันจะเป็นยังไง
รีบๆปั๊มเลยเพื่อนคลิปจบเลย
โอ้โหเกินท็อป
ปอนเลย
พี่ให้เลือกเลยท็อปท็อปจะหนึ่งหนึ่งกับใคร
ผมให้สามเลย
เฮ้ยพี่ให้หนึ่งหนึ่งพอไม่ได้ถ้าสามเดี๋ยวกูแพ้เดี๋ยวมึงเอาไฮไลท์
เฮ้ย
ขอแก้มือคิริโตะแล้วกัน
เอาชนะไปไปไปน้องมันจะแก้มืออ่าคิริโตะเอาหนึ่งหนึ่งกันเลยอ่ะอ่ะกูจะเป็นนักพากย์ยังโอ้โหตอนนี้เปิด ulti แล้วนะครับอือหืออือหือตัดเลือดไม่จำเป็นต้องออกนะครับอือตายตายแน่นอนไอ้เหี้ยขี้แตกขี้แตกแน่นอน
อุ้ยมันขับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวตียันมา
ไม่ไม่เมื่อกี้ ulti ไปดู map เฉยๆเปิด map เปิด map ยอมยังไงท็อปมึงขอโทษเพื่อนก่อนเมื่อคืนเมื่อวานมึงอัดเพื่อนกู
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วถ้าเกิดมันนะหนึ่งกับไอ้ต่อมันชนะสามคนเราจะกดยอมแพ้เว้ยหนึ่งหนึ่งชนะสาม
เออ เออถ้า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 พี่แพ้สามคนพี่จะกดยอมเลยท็อป
ได้พี่ได้
โอเค เราตกลงกันแล้วนะแต่แต่ถ้าแต่ถ้ากูชนะมึงมึงต้องคลางให้กูฟัง
มันเคลียร์คลิปก็จะตายแล้ว
โอเค
ไม่ใช่โซลิงออร่าเป็นดาบปักหัว
ไอ้ท็อปมันมึนเว้ยไอ้ท็อปมันมึน
ข้างบนสมุดเวท
เฮ้ยพี่ใจเย็นๆผมเคลียร์คลิปก่อน
เออปล่อยให้น้องมันแบบฆ่าไปเลยน้องมันจะเอาไฮไลท์ โอ้โหโหท็อปแพ้นะท็อปแพ้นะแพ้นะท็อปสู้แบบนั้นละแพ้นะ
โอ้โห ว้ายไอ้ ว้ายไอ้แพ้ว่ะ
เอาวิ่งวิ่งโอ้ไอวิ่งวิ่งทำไม
อุ้ยนะไหมวะอุ้ย
ชนะไหมวะไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยอ้าวโอ้เกิน โอ้
โอ้โอ้ ท็อปเมื่อกี้
พอแล้ว
พี่ให้แบบหนึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้ไม่ไม่ใช่ละ
โอ้โอ้กดยอมโอ้มันกดยอมเมื่อกี้มันกดยอมมึงดูนี่
เหี้ยอะไรตะกี้
ไอ้เหี้ยคือคือคือกูกะกะให้น้องมาแก้ตัวจริงนะแต่ไอ้เหี้ยพอไม่แก้ไม่เลิกไอ้เหี้ย
โคตรเกลียด
กูพูดเยอะ มันดึงดึงนะครบสามเลยกูยอมแล้วไอ้เหี้ยไม่ไอ้ฟอน
โอเคนะครับผมทำตามที่คนดูบอกเลยนะที่ที่คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ของย่าตาลีบันอะว่าแกล้งพี่ท็อปบ้างดิพี่ท็อปแบบสนุกมากเลยอะ สนุกมากเลยเป็นไงชนะหายหายหายเครื่องมันยังที่มันทำกับมึง
กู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 ก็กะแกล้งไม่เยอะแต่มึงอะเยอะเลย
<laughs> ท็อปท็อปท็อปพี่อยากรู้ว่าท็อปคิดยังไงกับการแกล้งครั้งนี้
อ่า
โอ้มึงมัน
ไม่รู้พี่
มึงดูแกล้งมันมันนั่งร้องเลยมันโกรธปะนั่นน่ะ ช่างมัน คลิปนี้ก็จบแค่เพียงแค่นี้แหละเนาะ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์ไว้นะครับ อยากได้คลิปแนวไหน ช่องคอสโมไม่ต้องไปกดมันหรอก เพราะว่ามันเยอะกว่าผมแล้ว ไปแล้วบ๊ายบาย
กดกด
ทิ้งลิงก์ทิ้งลิงก์คอปคอปไว้
โอเคครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์คอสโมไว้นะครับ มึงทำเพื่อนกูไอ้คอสโม